สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสองนะครับซอยเสรีไทยเก้าสิบห้านะครับวันนี้ผมมีนัดกับคันนี้นะครับเป็นกระบะเอ่อ Isuzu D-Max นะครับ เป็นแบบยกสูงนะครับรุ่น Z นะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับคันนี้เป็นแบบขับสี่ด้วยนะครับ ใครกำลังมองหานะครับกระบะ โฟร์ wheel นะครับกระบะ โฟร์ wheel อยู่ต้องคันนี้เลยนะครับนี่ Isuzu โฟร์ wheel ปี หนึ่งเก้านะครับเลขไมล์แค่แสนหนึ่งนะครับไมล์แสนหนึ่งปีหนึ่งเก้านะครับราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนี่ให้ดูนะครับเอ่อด้านข้างนะครับสวยนะครับคันนี้ สวยเทียบเท่าพวกล็อกโคเลยนะครับจะเป็นตัวเอ่อที่แบบแต่งมาเดิมๆจากโรงงานนะครับแต่ว่าข้อดีคือเป็นขับสี่นะครับมีอ่าขอบนะครับขอบตัวบาร์ตรงนี้ให้แล้วนะครับเป็นของ Isuzu แท้นะครับสีเทาแบบนี้เลยนะครับก็มีสัญลักษณ์สี่คูณสี่นะครับนี่ วันนี้มาแปลครับให้ชมจากด้านท้ายก่อนนะครับตัวโคมไฟนะครับก็จะมีโครเมียมนะครับมีโครเมียมล้อมรอบให้นะครับ นี่สัญลักษณ์ครับรุ่น Z นะครับเป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power แล้วนะครับคันนี้มีกล้องมองหลังพร้อมเลยนะครับตกแต่งด้วยสีขาวโครเมียมแล้วก็สีเทานะครับรอบคันนะครับตัวบันไดจะเป็นบันไดสีดำนะครับทะเบียนสวยครับคันนี้สามเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับ นี่ดูด้านข้างนะครับสวยงามครับคันนี้ พี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหากำลังมองหากระบะขับสี่นะครับเท่ๆสีขาวแบบนี้นะครับห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับมาดูที่ตัวล้อและยางกันบ้างนะครับยางจะเป็นยางของ Bridgestone ให้นะครับเอ่อตัวล้อนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนจะเป็นแม็กสิบแปดนะครับสี ขาวดำนะครับเป็น two-tone นะครับแม็ก two-tone ตัวยางก็ได้ยางใหม่ๆนะครับเป็นยางปีสองศูนย์นะครับ แต่ว่าผมดูจากสภาพแล้วเนี่ยครับยางปีหนึ่งเก้าครับขออภัย แต่สภาพนะครับโอ้ใช้งานได้เยอะนะครับนี่ สะพานยางเหลือเยอะเลยนะครับยางดีนะครับคันนี้ ตกแต่งด้วยโครเมียมรอบคันนะครับโครเมียมรอบคันนะครับแล้วก็มีคิ้วกันสาดให้นะครับสีดำแบบนี้นะครับมี rack ด้านบนให้นะครับติดเดิมนะครับคันนี้แต่งเดิมมาจากโรงงานนะครับเป็น Isuzu V-Cross นะครับแบบ V-Cross เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันจะเป็นขับสี่นะครับนี่ ตกแต่งด้วยขาวดำนะครับคันนี้ พี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหา กระบะขับสี่นะครับผมแนะนำคันนี้เลย ปิวครับปิวให้ดูป้ายสคบนะครับอันนี้เอ่อเป็นเหมือนกับอย.ของรถยนต์นะครับราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปีหนึ่งเก้านะครับรุ่น Isuzu D-Max V-Cross นะครับ สามจุดศูนย์ Z นะครับ นี่เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง กิโลนะครับ ให้ดูนะครับใบสคบนี่สัญลักษณ์ V-Cross นะครับเห็นก็เท่มาแต่ไกลแล้วนะครับ บันไดเป็นแบบสีเทาแล้วก็มีสีดำนะครับเป็นหลัก นี่ เปิดนะครับก็จะมีแบบ keyless แล้วด้วย ด้านนอกเสียงดังนะครับผมเข้าด้านในดีกว่าครับ วันนี้เสียงรบกวนนิดนึงนะครับนี่เนื่องจากบริษัทเพชรยนต์สาขาสองเรานะครับติดถนนใหญ่นะครับการรีวิวบนรถนะครับก็จะเสียงดังแบบนี้ โตโยต้านะครับ push start ด้านขวา Isuzu นะครับ ด้านซ้ายครับ ผมคนรีวิวก็นะครับ งงๆนิดนึงนะครับ อ่าคันนี้เป็นคล้ายกับตัวเอ่อ ตัว Rocco เลยครับ เป็น Air Auto นะครับ แต่ Isuzu จะเป็นกลมๆ โตโยต้าจะเป็นแท่งเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ จอ touch screen เหมือนกันนะครับ เวลาผมกดถอยนะครับปุ๊บนี่ ก็จะเชื่อมต่อนะครับ แต่อันนี้ เอ่อผมมองว่ามันชัดกว่าของโตโยต้าอยู่หน่อยๆนะครับเหลื่อมๆนิดหน่อยนะครับ จอ ความเซ็นเซอร์เขาจะดูชัดดูดีกว่า นะครับ แล้วก็ที่แตกต่างอีกอย่างนึงครับ ก็คือตัวนอกจากตัวกลมๆตรงนี้นะครับแอร์จะมีตัวนี้นะครับ ผมปิดเสียงดีกว่า นะครับ จะมีตัวนี้ตัวเกียร์นะครับ ของ Toyota จะเป็นเกียร์ขั้นบันไดใช่ไหมครับ ตัว Rocco ตัวนี้นะครับ จะเป็นเกียร์แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ขั้นบันไดดึงลงมา ข้อดีคือใช้ง่ายนะครับ ข้อเสียคือความปลอดภัยผมว่าเกียร์หยักอ่ะก็จะดีกว่านะครับ แต่ก็แล้วแต่ชอบผมว่ามันดีทั้งคู่แหละ นี่แล้วที่สำคัญถ้าโตโยต้าเนี่ยเป็นขับสี่เขาจะหมุนตรงนี้ใช่ไหมครับ จะมีตัวหมุนตรงนี้บิดให้เป็นขับสี่แต่ของ Isuzu ครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ขับสองใช่ไหมครับ เราก็หมุนเป็นขับสี่ได้อย่างนี้นี่ นี่ครับ แล้วก็จอนะครับจะเป็นจอเอ่อที่สามารถปรับกับพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ เลือกตรงนี้นะครับนี่เป็นเลขไมล์นะครับ ก็เลือกทริปนะครับเกณฑ์น้ำมันอะไรแบบนี้ครับ ดูทันสมัยนะครับ ก็นี่ตรงนี้ครับสามารถปรับฟังก์ชันที่หน้าจอตรงตรงด้านหน้าได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้รับสายวางสายนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกตินะครับ ปรับ Air Auto นะครับ เย็นไปนะครับอันนี้ ลดแอร์หน่อยนะครับ ด้านในนะครับจะเป็นคอนโซลสีดำล้วนนะครับ อีซูซุก็มีเก็บที่เก็บแบบนี้ให้ด้วย นะครับ ตรงนี้เป็นพวกวัสดุบุนุ่มทั้งหมดนะครับ นี่บุนุ่มหมดเลย มีที่ดึงตัวขึ้นนะครับ เหมือนโตโยต้า แต่ว่าด้านข้างนะครับ เขาจะตกแต่งนะครับด้วยเป็นสีออกน้ำตาลทองนะครับนี้เลยน้ำตาลทองนี่ก็น้ำตาลทองนะครับสำหรับตัว V-Cross เขานะครับ ก็มี cooling นะครับ cooling box หรือเปล่าปรับได้นิดหน่อย เจ๊เล็กไปนิดนะครับเจ๊ด้านล่างเล็กไปนิด นี่ ติดกล้องหน้ามาให้พร้อมนะครับ ตรงนี้ติดเข้ากันกับไอตัว เอ่อกระจกหน้าครับกระจกตัวกระจกมองหลังครับขออภัยนี่ไฟปกตินะครับ มีที่เก็บแว่นตากันแดดนะครับ ด้านบนเหมือนกับ Rocco เลย คือเป็นสีออกน้ำตาเอ่อสีเทาเข้มนะครับ นี่เบาะนะครับเบาะ V-Cross แท้นะครับ ตกแต่งด้านในด้วยดำนะครับดำเทาเข้มแล้วก็สีน้ำตาลทองแบบนี้นะครับ สวยงามครับใครกำลังมองหารถขับสี่นะครับคันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับไมล์แสนเดียวครับไมล์ประมาณแสนประมาณแสนหนึ่งนะครับ ขับในครอบครัวนะครับ ขับไปทำงานนะครับลุยป่าลุยเขานะครับ ต้องขับสี่นะครับ ขับบางท่านนะครับ ซื้อขับสี่นะครับแล้วก็บ้านเขาแบบเป็นแบบเอ่อต้องขึ้นเขานะครับ เป็นลูกรังอะไรเงี้ยครับ มันก็เหมาะนะครับ ขับง่ายขับสบายนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยมันมันเหลื่อมเหลื่อมกับขับสองนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยผมว่ามันมันมันไม่ได้เยอะอะไรนะครับเอ่อก็ถ้าบ้านใครนะครับ แบบต้องมีแบบไปลากไม้นะครับ หรือแบบต้องขับขึ้นเขานะครับ เป็น เป็นเนินเป็นอะไรเยอะๆนะครับ ขับสี่ก็จะดีกว่านะครับโอเค เดี๋ยวผมพาไปดู liner ด้านหลังแล้วก็ห้องเครื่องด้านหน้ากันครับ มาดูที่ห้องเครื่องกันนะครับนี่ด้านหน้าสวยมากนะครับ ห้องเครื่องเขาทำความสะอาดไว้แล้วนะครับ ดูใสดูใหม่มากๆเลย นี่ไม่มีรอยเลยครับสัญลักษณ์อีซูซุนะครับคันหน้านะครับคันหน้าเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไขเลยนะครับนี่ไม่มีรอยแกะรอยรอยไขเลยนะครับเพลทอีซูซุหาง่ายนะครับ แล้วก็ถ้ามีชนหนักครับเพจปลิวแน่นอนนะครับคันนี้ไม่มีเพจอยู่ครบนะครับนี่ เพจอยู่ครบเลยเดิมๆไม่มีรอยไขรอยแงะเลยนะครับ นี่ นะครับ เอ่อเขาเรียกว่าตัวน็อตตรงนี้นะครับ ไม่มีเคยมีรอยไขรอยรอยขยับเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นี่ พวกสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับ อยู่ครบเลย น่าใช้ครับคันนี้ขับเป็นขับสี่ด้วยนะครับ สวยนะครับ เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับของ Isuzu นะครับ เจนนี้เครื่อง สามพัน นะครับ ขับสี่ต้องเครื่อง สามพัน นะครับ ขับแบบพุ่งๆนะครับ ลากของ ชิวๆนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ใสๆใหม่ๆนะครับ ตามที่ให้ดูไป นี่อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกตะกี้นะครับ ตรงนี้มีมีระบบการลาดชันนะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ ปรับไฟนะครับ ไฟสปอตไลท์ได้นะครับคันนี้ สวยงามนะครับคันนี้ผมบอกจริงๆว่าอย่างเท่นะครับ เป็น Isuzu ขับสี่ที่ ที่ค่อนข้างเท่เกือบที่สุดแล้วครับ ที่ผมว่าประมาณนี้โอเคด้านหลังนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ liner ของ Isuzu แท้นะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีแบบเอ่อรอยถลอกแบบจนถึงกินเนื้ออะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับ ด้านบนนะครับก็เป็นครีบปลาฉลามนะครับสำหรับตัวเสาอากาศนะครับ ดูสวยครับคันนี้ พี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหา Isuzu นะครับที่เป็นขับสี่ V-Cross แบบนี้นะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ สีขาวนะครับ สีขาวสวยๆแบบนี้นะครับ กระบะยกสูงนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยน้ำท่วมนะครับคันนี้ช่วยช่วยท่านได้นะครับ เครดิตดีนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับคันนี้เพราะว่าจัดได้ท่วมๆนะครับ ราคาประเมินประมาณ แปดแสนนะครับ แต่เราขายเพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ หรือ add ไลน์ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับ ยังไงวันนี้ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Open your eyes.